นะครับจะวิเคราะห์ให้ฟังความจริงแล้วการที่บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปนั่งแถลงข่าวมันแค่ event มันแค่ event เท่านั้นเอง นะ นายกก็สั่งให้สองคนเนี่ยเรามานั่งแถลงข่าวแล้วก็ทำหน้าทำตายิ้มแย้มทั้งที่ในใจลึกๆไอ้สองคนนี่ก็เป็นไง มีแต่ความเครียดแค้น นะ มีแต่ความขัดแย้งแม้กระทั่งในคำสั่งหรือประกาศของนายกเกี่ยวกับเรื่อง การเด้งการย้ายก็เขียนว่าชัดมันเกิดความขัดแย้ง กันอย่างหนักแต่ไอ้สองคนนี่ก็มานั่งยิ้มหวาน นะมานั่งแสดงละครกันอยู่เนี่ย จริงๆแล้วมันสองคนเนี่ยลึกๆเนี่ยมันแค้นกันอยู่ อีกคนก็ได้เป็นผบ.ตร.แล้ว นะก็อยากจะมีอำนาจต่อไปอีกคนนึงก็ เมื่อไหร่จะถึงคิวกูวะ กูก็รอมาแล้ว คราวที่แล้วกูก็ไม่ได้ นะ เป็นผบ.ตร.ก็ไม่ได้กูได้คดีมาได้ทั้งคดีอะไร ข้อหาตบทรัพย์ นะลูกน้องกูก็โดนจับเกลี้ยงเลยไอ้คนใกล้ตัวกูโดนบัญชีม้าหมด แล้วกูก็ไม่ได้เป็นผบ.ตร.สักทีทั้งๆที่ตอนนี้กูก็รองอันดับหนึ่ง นะกูเป็นรองอันดับหนึ่งแต่พวกเองก็มายัดข้อหากูก็หาฟอกเงินก็ไปอีกนะพอมีคดีกูก็กลายเป็นคนที่มีคดีกูก็ประจำไม่ได้เป็นผบ.ตร.คนที่15ใจลึกๆอ่ะผมเดาเองนะผมไม่รู้ว่ามันคิดอะไรสองคนเนี่ยนะแต่ผมคิดว่าไอ้พลเอกสองคนเนี่ยในใจมันคิดลึกว่า ไอ้คนที่มีอำนาจก็กูก็อยากจะมีอำนาจอยู่ กูก็เป็นแค่ปีเดียวเดี๋ยวก็จะไปแล้วกูก็นับถอยหลังอยู่195วัน194วันนับไปนับมาไอ้ชิบหายเอ้ย นะเศรษฐาสั่งกูไปสำนักนายกแล้วฟ้าผ่า อยู่ดีๆก็มีคนมาชวน บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กไปนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้พอคุยไปคุยมาเขาบอกเดี๋ยวกูต้องเด้งพวกมึงสองคน นะครับพวกมึงอยากทะเลาะกันดีนักเข้าทางตีนกูเลยกูก็เลยเด้งมึงสองคน เอาตายอยู่บิ๊กตายขึ้นมาเป็นแทนจุกรู